ครับ สวัสดีครับ ผมนายสิทธิวัฒน์ กิจเสถียรกุลนะครับ ตัวแทนจากหน่วยงานเทคโนโลยีและนวัตกรรม ฝ่ายบริหารเทคนิคและแผนการผลิต โรงแยกก๊าซธรรมชาติระยองนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอข้อเสนอแนะดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่องการเพิ่มเสถียรภาพของ Smog Controller ที่โรงแยกก๊าซหน่วยที่ หนึ่ง ด้วยระบบ ซี พี เอ็ม หรือเราเรียกว่าเป็นระบบ Control Performance Monitoring นะครับ สำหรับหัวข้อที่จะมานำเสนอในวันนี้มีทั้งหมด หก หัวข้อด้วยกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ที่มาของโครงการนะครับ เนื่องจากผมได้ไปดำเนินการเก็บข้อมูลในช่วงปีที่ผ่านมา พบว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของระบบ เอ พี ซี ในโรงแยกก๊าซหน่วยที่หนึ่งนะครับ มีค่า Standard Deviation หรือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เนื่องมาจาก การที่ plant เนี่ยเกิด การ upset หรือเป็น climate change การเปลี่ยน feed composition feed flow rate นะครับผมทำให้เรามีการเกิดการปิดตัว Smog Controller หรือ เอ พี ซี ไปนะครับ จากตารางดังกล่าวนะครับ พบว่าค่า Standard Deviation เนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้นนะครับ ส่งผลให้ ระบบ เอ พี ซี อ่ะมีการกด กวัดแกว่ง แล้วก็ทำให้เรามี การปิดการใช้งานของ เอ พี ซี ไปนะครับ ความคิดริเริ่มในการสร้างสรรค์ผลงานนี้นะครับ เนื่องจากระบบควบคุมในโรงแยกก๊าซหน่วยที่หนึ่งเนี่ยมีจำนวนมากมายนะครับ ทำให้วิศวกรหรือพนักงานควบคุมการผลิตไม่สามารถตรวจสอบหรือมอนิเตอร์ได้อย่างทั่วถึง นั่น ทำให้เกิดการแก้ไขไม่ได้ทันท่วงทีนะครับผมทำให้เกิด benefit loss กับโรงงานนะครับ แนวคิดในการแก้ไขปัญหาทางผมเองก็มี initiative ติดตั้งระบบ ซี พี เอ็ม ที่โรงแยกก๊าซหน่วยที่หนึ่งนะครับ เพื่อควบคุมเสถียรภาพ ของระบบ เอ พี ซี นะครับผม และ คร่าวๆก็คือระบบ ซี พี เอ็ม ตัวนี้จะช่วยในการวิเคราะห์ตรวจสอบหาสาเหตุรากเหง้าของปัญหา ที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นแผนงาน Time Frame ที่ได้ดำเนินการโครงการมานะครับ การผลการดำเนินงานนะครับ ผมได้รูปทำการรวบรวมเก็บข้อมูล ระบบควบคุมโรงแยกก๊าซหน่วยที่หนึ่งทั้งหมดเพื่อใช้เป็น baseline เปรียบเทียบก่อนและหลังปรับปรุงนะครับ นอกจากนี้ยังดำเนินการติดตั้งระบบ ซี พี เอ็ม Server และก็ติดตั้ง พี ไอ ดี Tuning Model ไว้สำหรับปรับค่าพารามิเตอร์ P I และ D ให้ ระบบ control เนี่ยมีการควบคุมทำงานที่ดีขึ้นนะครับ ลักษณะเด่น และจุดเด่นทางเทคนิคของงานนี้นะครับ ระบบ ซี พี เอ็ม Server เนี่ยจะสามารถ report ผลการ control ภาพรวมทั้งหมดของโรงแยกก๊าซหน่วยที่ หนึ่ง ได้เป็นแบบ Visual Analysis นะครับด้วย Mapping Report นะครับลักษณะของ Mapping Report เนี่ยจะ บ่งชี้ให้ User เห็นถึงระบบควบคุม ของตัวระบบ เอ พี ซี ในโรงหนึ่งนะครับโดยเราจะแบ่งแยกด้วยสีและก็ขนาดของช่องสี่เหลี่ยมนะครับสีเนี่ยบ่งบอกถึง เป็น performance ของระบบนะครับหาก สีโชว์เป็นสีแดงนั่นหมายถึงว่าระบบ control นั้นเนี่ยเป็น poor performance นะครับแต่ว่าขนาดของถ้าสีเนี่ยเป็นลักษณะแสดงออกมาให้เห็นเป็นสีเขียวนั่นหมายถึงว่าจะเป็น excellent performance นะครับส่วนขนาดของช่องสี่เหลี่ยมเนี่ย บ่งบอกถึง ความสำคัญของตัวระบบ control นะครับหากระบบ control ในหน่วยนั้นๆเนี่ยมีความสำคัญมากขนาดของช่องสี่เหลี่ยมก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ตามลำดับนอกจากนี้เนี่ยระบบ ซี พี เอ็ม Server ยัง report ให้กับ User ได้เห็นในรูปแบบของ Table Analysis นะครับโดย User เนี่ยจะสามารถเลือก control ที่เป็น Poor Performance ก่อนนะครับดังช่องสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวระบบ ซี พี เอ็ม เนี่ยยังมี guideline บอก ให้กับ User ทราบว่าสาเหตุที่ controller ตัวนั้นเนี่ยเกิดเป็น poor performance เนี่ยเพราะเหตุใดอาจจะเป็นค่า พี ไอ ดี parameter ที่ไม่เหมาะสมหรืออาจจะเป็น เกิดจาก equipment degradation ต่างๆหรือเปล่านะครับ สำหรับ workflow นะครับ workflow ในภาพนี้เนี่ยจะบ่งชี้ถึงการทำงานร่วมกันระหว่าง ซี พี เอ็ม Server และก็ พี ไอ ดี Tuning Model นะครับ เนื่องก่อนอื่นเลย User เนี่ยจะเข้าต้องเข้าไปตรวจสอบ เสถียรภาพและประสิทธิภาพของระบบ controller ทั้งหมดในโรงงานโดยใช้โปรแกรม ซี พี เอ็ม Server นะครับจากนั้น User สามารถเลือก ให้ ซี พี เอ็ม Server Report มาเป็นในรูปของ Mapping Report หรือจะเป็น Table Analysis ก็ได้นะครับหลังจากนั้นเมื่อเราทราบสาเหตุของปัญหาแล้วที่เกิดขึ้นแล้วเราหากปัญหานั้นเกิดขึ้นจากค่า พี ไอ ดี Parameter ที่ไม่เหมาะสมเราสามารถที่จะใช้ตัว พี ไอ ดี Tuning Model ในการเป็นตัว guideline ค่า พี ไอ ดี Parameter สำหรับปรับปรุง controller ให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ การนำไปใช้งานและประโยชน์ของผลงานนี้นะครับเจ้าตัว ซี พี เอ็ม Server เนี่ยจะช่วยทำการ monitor เอ พี ซี และก็ Controller ได้อย่างเหมาะสมนะครับส่งผลให้ พลังงานที่ใช้ในภาพรวมของกระบวนการผลิตเนี่ยลดลง นอกจากนี้นะครับที่สำคัญมากก็คือพนักงานเนี่ยสามารถบ่งชี้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากระบบ control ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วโดยใช้ Mapping Report ซึ่งเป็น Visual Analysis นะครับ นอกจากนี้เนี่ยทำให้พนักงานเนี่ยสามารถวิเคราะห์ปัญหาและก็รู้ถึงสาเหตุรากเหง้าของปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงทีนะครับ สำหรับผลการดำเนินงานและความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ จะมุ่งเน้นไปในข้อข้อแรกนะครับ ซี พี เอ็ม Server เนี่ยจะช่วยเราในการเพิ่มโอกาสในการ increase productivity ในกระบวนการผลิตนะครับ โดยคิดเป็นผลตอบแทนรวมเนี่ยประมาณ สี่ ล้านบาทต่อปี ส่วนผลประโยชน์อีกข้อหนึ่งก็คือช่วยลดเวลาในการ troubleshooting time ของตัวระบบ เอ พี ซี และก็ พี ไอ ดี Loop Control ของโรงแยกก๊าซหน่วยที่ หนึ่ง นะครับ จากการเปรียบเทียบตารางเวลาก่อนและหลังปรับปรุง ก่อนและหลังติดตั้ง ซี พี เอ็ม Server นะครับ พบว่าเวลาที่ใช้ในการ troubleshooting time เนี่ยลดลงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ และผลการดำเนินงานต่อมานี้นะครับ เราได้นำตัว พี ไอ ดี Tuning Model มาใช้ในการปรับค่า พี ไอ ดี Parameter ใหม่ในโรงแยกก๊าซหน่วยที่ หนึ่ง นะครับ พบว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือค่าการกวัดแกว่งของระบบ control ยกตัวอย่างเช่น ระบบ control พี ไอ ซี ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ มีค่าการกวัดแกว่งลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นอกจากนี้เรายังได้มีการอบรมพนักงานปฏิบัติการทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ เพื่อให้พนักงานเนี่ยเข้าใจถึงหลักการทำงานของระบบ เพื่อที่จะใช้ตัวระบบให้อย่างเป็นเต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับสำหรับภาพตัวอย่างในการนำไปใช้สถานที่จริง พนักงานและ user ทั้งหมดในโรงแยกก๊าซเนี่ยสามารถเข้าไปใช้และตรวจสอบประสิทธิภาพระบบ control ในโรงแยกก๊าซหน่วยที่ หนึ่ง ได้นะครับ ด้วยวิธีง่ายๆก็คือเนื่องจาก ซี พี เอ็ม Server เนี่ยถูกติดตั้งไว้บน web-based เป็นลักษณะ web-based report นั่นเองนะครับผม การครอบคลุมผลของผลงานนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรายังมีการขยายผลการดำเนินการโครงการนี้นะครับ อย่างต่อเนื่องด้วยการ implement ระบบ Alarm and Management System นะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาการลด Alarm ที่ไม่สำคัญใน process นะครับ นอกจากนี้ทางโรงแยกก๊าซธรรมชาติระยองก็ยังมีแผนงานดำเนินการขยายผลไปยังโรงแยกก๊าซหน่วยอื่น ๆนะครับ ในการติดตั้งระบบ ซี พี เอ็ม เพื่อควบคุมประสิทธิภาพการทำงานของระบบ เอ พี ซี ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ